บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอ คุณอาคุณใด เรียกว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ FC มาครับ จัดมาม่าอีกครับผมกินข้าวแล้วไม่อิ่ม ไม่อยู่ท้อง มาม่าปิดท้าย FC นะ ใกล้ปีใหม่แล้ว
แล้วก็มาบุกหน่อย
ดบดบหน่อย
เจ้าก็กินไข่ลวกทุกวัน
เออไข่ลวกไม่ไหวไข่ลวก
กินนะ ได้ผลนะ
นี่ มาม่าอร่อยๆ มาม่าใส่น้ำตาลน้ำตาลเยอะ
นี่นี่นี่
น้ำตาล ตาลหน่อย
ไอ้นั่นเอาหรือเปล่าพริกป่นอ่ะ
ไม่เอา
ต้นหอมเอาไหม
ไม่เอาพอแล้ว มาม่าใส่ดีขม
ดีขมเอาไหมมี
ใช่เปล่า เคยมีใครทำหรือเปล่า
ก็แต่ก่อนไม่ก่อนแต่ก่อนใส่รสหน่อยก่อนนะ
ใช่หรือเปล่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า
ได้อยู่
จริงเหรอ
เด้อ เนี่ยใส่เยอะใส่พออำลำเนี่ยมันได้นะ
มาใส่ดีขม
เออ
สูตรใครสูตรมัน
มันน่าจะไม่เข้ากันหรอกพี่เบาเลย
เขาอยู่
พี่บ่าวบอกว่าสูตรใครสูตรมัน
เออ
เจ้าก็ได้
เพราะว่าไม่เข้าก่อนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกินย้ำก่อนเดี๋ยวก่อน เจ้าขมเนาะ
ผมนี่มันต้องเป็นลาบอย่างเดียวแล้วก่อน ลาบก้อย
เอา
อย่างอื่นไม่
ขมเกินก็ไม่อร่อยลาบ
เนี่ย เออช้อนหายเลย
ฮะ
ช้อนหายแล้ว
หายไปไหน
ไม่รู้เลย
ไม่ใช่อยู่ในถ้วยมาม่า
โดบมาม่า จะไม่มีกับข้าวบ่
มีกินแล้ว
เหรอ
กินแล้วก็กินอีก กินข้าวแล้วกินอีก
กินมาม่าเสร็จ เอ้ย กินข้าวอยู่บ้านเสร็จมากินมาม่าที่บ้านค่อยต่อ มันใช่หรือเปล่า เจ้ามีกระเพาะหรือเปล่านี่
มาม่ามาบ้านเนี่ยมาห่อมานะ
เอามาม่าห่อมาด้วย แล้วมาเอาไข่อยู่นี่
ไข่อยู่นี่อยู่บ้านหมดเลย
เอาไข่ก็อยู่บ้านเอาเมื่อคืนบ่ที่เอาไปเมื่อคืนบ่
โอ้ ใช่เลย
เอามาเอาน้ำร้อนเฉยๆมาต้มเอาน้ำร้อนตรงนี้
อืม ร้อนมันถึงว่ะ
น้ำร้อนไม่ถึง ใส่อีก
โอ้หมดจางเลย
โอ้ยใส่เมื่อกี้เนี่ยมันทันชุก
ต้องอบไว้ก่อนอบไว้ก่อนเออ
คิดไปก่อนเลย
กินขนมรอ
เออเอากินขนมรอ
เอาดีกว่า
โอ้โหพี่บ่าวนี่สุดยอดเลยนะทุกท่านไม่รู้กินได้ยังไง มาถึงก็กินมาม่ากินขนมอ่ะ
เรากินเผื่อเที่ยงเนาะ
เออ เจ้าไม่กินข้าวเที่ยงมา2 วันแล้ว
เออ
เจ้าตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจ
ตั้งใจอัดไปเต็มที่เลย นี่นะพี่บ่าวไปถึงหน้างานเนี่ยจะไม่กินข้าวเที่ยงนะท่านผู้ชม สังเกตดู2 วันแล้ว พี่บ่าวไม่กินข้าวเที่ยงเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแกบอกว่าแกจะอัดเต็มที่ช่วงเช้า แล้วกลับมาอีกทีก็คือช่วงเย็นเลย
ได้อะแต่ตอนเย็นมันหิวแรงหน่อย
แต่มันจะหิวแรงหน่อย
มันนี่ ก็เย็นเย็นบ้านเย็นนะกินข้าวอร่อย
วันนี้จะกินไหมข้าวเที่ยง
นะ ไม่
ไม่กินเหรอ อัดทีเดียวตอนเย็นเลยเช้ากับเย็นจบ
อืม อืมอืม
โอ้ไหวเหรอ
ได้อยู่
ลองดูแล้วเนาะผ่านอยู่
นะครับอืม แต่ไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ทำเหมือนพระเลยไหม
เย็นยัง
กินเช้ากับเที่ยงตอนเย็นก็ไม่กิน
เย็นไม่ได้เย็น
ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนแม่ค้าหยุดหนึ่งอาทิตย์
เหรอ อยู่ที่นึงวะ
ฮะอะไร
เออ
ไม่ค้าไม่ค้า
อ๋อแม่ค้า
เออ
หยุดหนึ่งอาทิตย์ได้
โอ้
หยุดหนึ่งอาทิตย์อ๋อแม่ค้าร้านกับข้าวหยุดหนึ่งอาทิตย์ว่าอยู่อะไรเกี่ยวกับอะไรกัน
อืม
เช้าเย็นงง
อืมไม่ค้าหยุดเหรอ
อะไรก็ทำนาปรางที่กาฬสินธุ์
นี่นะท่านผู้ชมพี่บ่าวก็
อืม
มากิน
โอ้ อร่อยมากเลยครับ
ขนม นะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ครับครับ
ที่เมตตาส่งขนมมาให้ทานเรื่อยๆถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีก็คงจะได้เสียเงินซื้อขนมกันเยอะแยะอยู่
ผม อด อดอดอด
อดเลยเหรอ
อืม
เพราะว่าไม่มีเงินซื้อ
<laughs> มันไม่พอได้ซื้อ
มันไม่พอได้ซื้อ
อืม
ไม่มีเงินหรือเปล่า
เออฮะ มีเยอะ
ไม่อยากพูดความจริงเนาะ
อืม
มียุมีน้อย
นี่พี่บ่าวก็ เดือนหนึ่งกินขนมเยอะไหมพี่บ่าวครับสมมติเราซื้อเป็นเงินน่ะปกตินะ
อืมก็ธรรมดานะ
กินทุกวันเลยเนาะ
ประมาณ 2-3 พันแล้วเนาะ
อืม อ่า
อยู่ไหม 2,000 ค่าขนม
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
เฉพาะค่าขนม
ค่าขนมเจ้าน่ะ
อืม
เดือนหนึ่งค่าขนม 2-3 พัน
อืม
สมมุติว่าซื้อถ้าซื้อนะแต่ก่อนนะตอนที่ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วเนาะ
อืม ไม่ชื่อเลย
ไม่ซื้อเลยบอก
อืม
เพราะว่ามีขนมอยู่แล้ว
อืม
ข้างในมีอยู่นะเจ้าจะว่าจะเอาเศษมันกลับเจ้าไม่เอาบอก
อืม อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะ
ไม่ทิ้งเอาไว้ให้เจ้าเลย
อืม
ไปเอาไปทั้งปิ๊บมาแหละ
กล้องมันมืดเลยกล้องมันมืดเหรอ
ไอ้
ฮะ
มืดอันนี้มืดมองไม่เห็นกล้องผมนะ
เพิ่มแสงให้เจ้าแล้วนะ
ฮะ
ไปเพิ่มแสงแล้วนะ
เหรอ
เห็นหน้าแล้วน้องอีก
อืม จริงป่ะ
อุตส่าห์เพิ่มแสงให้เจ้าย้ายเฉยเลย
อืม มองไม่เห็นอ่ะมันมืดผมดูแล้วโอ้
ไม่เห็นตัวเอง
อืมเด็กดำดำอยู่
เนี่ยพี่บ่าวก็บอกว่ามันมืดอ่ะกินมาม่าต่อ
อืม
น่าจะได้ที่แล้วล่ะ
อืม
ผมก็มากวาดนะท่านผู้ชมกวาดรังนก
อืม
นี่นกมันมาทำรังท่านผู้ชมนี่
อืมใช่ไหมไปไปไป
ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหนื่อยแล้ว
ไปไป
ก็เลยต้องปล่อย
ให้มันอยู่ตามธรรมชาติแหละ
มันเอาออก
มันพึ่ง
ทุกวันมันก็มาทุกวันเลย
มันพึ่งพาอาศัยเรา
มันพึ่งพาใส่เราแล้วแต่เราเนี่ยแหละเดือดร้อนนี่
อืม เฮ้ยธรรมดาปกติเลย
ผมเริ่มไม่ค่อยดีกับนกแล้วนี่ ไล่มันไม่รู้จะไล่ยังไงแล้ว
ผมจะกั้นแล้วผมจะตีฝ้าแล้ว
ตีฝ้าเลยดีไหม
ไม่ได้บ้านเราที่ฟ้าไม่ค่อยเหมาะ
ตีฝ้ามันก็จบเลยอย่างว่าแหละมันก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา
อืม
ตีฝ้าคงจะไม่กล้าหุงข้าวในนี้เลยแหละ
อืม อือหือ อะไรวะ
มาถึงก็เอาเยอะเลย
ได้
นี่นะท่านผู้ชม อัดเต็มที่กินข้าวมาไม่พอจัดมาม่าอีก
อืม อืม อืมรสชาติอร่อยเลย รสชาติสีทองทอง
ต้มโค้งต้มโค้ง
อืม
อร่อยดีบ่
อืม เปรี้ยวออกเปรี้ยวหน่อย
เอาไปต้มตอนเที่ยงอย่างนี้เปล่าไม่บ่
พอแล้ว
กินมาม่าพี่น้องเอ้ย
ไข่ลูกฟอง มาสองห่อ
เพิ่ มพลังงาน
อืม
ด้วยไข่หนึ่งฟอง
อืม อืม ปีใหม่ไอ้ทางนั้นหนักอ่ะ
โอ้นายมีเกี่ยวความเสียไหน
พี่น้อย นี่นะพี่บ่าวก็
อืม
กินอย่างอร่อยอร่อย มาม่า
อืมอืม อะไรนะ
มีมาม่าแต่เช้า
อืม ใครวะ
ข้อยก็จะเอามาม่าไปวันนี้นะต้มมาม่า
ใช่
บ่าวจะสู้นะท่านผู้ชม
มาระเบียบ
กินอย่างอร่อยอร่อย
แค่มาเหรอ
ใช่
ผู้ใหญ่
ฮะ
ผู้ใหญ่
เจ็บเบียมาทำไม
แต่ก็มาธุระแกสิ
อ่ะโอเคครับ
อืม
นี่แหละอาหารเช้า
อืมใช่
ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
นี่อาจารย์
แต่ลูกเมียมาแล้ว
อืม เนี่ย
ดูแลเขาไหวไหมแบบนี้
ลูกเมียกินมาม่าเลย
ตื่นเช้ามาม่าตื่นเช้ามาม่า แบบนี้เขาจะไม่อยู่ด้วย
อืม ดู เขารักที่ใจ
ไม่ได้รักที่เงินเหรอ
ไม่ได้มาที่ภายนอก
รักไอ้ใจตื่นเช้ากินมาม่า
อืม
ไม่ไหว
รักกันเขาไม่ได้อยู่ที่เขากินหรอก กินเกลือก้อนหนึ่งเขาก็อยู่ได้บอกใช่ไหม
อืม
แต่เกลือก้อนเดียวเขากินก็อยู่ได้ถ้ารักกันจริงอ่ะ
ตกกระป๋องแล้วสมัยโบราณแล้ว
อืม ครับผม คุณผู้ใหญ่ใจดีครับมอบมาม่าขนมอร่อยๆให้ โอ้ย รอสวัสดีครับ